สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกๆท่านนะครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม ขอบพระคุณมากเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ทางช่องกากี่นั้งขอนำเสนอเรื่อง ความเชื่อของนักตกปลาครับ บางเรื่องเนี่ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่กันเชียวนะครับ จะมีอะไรบ้างขอเชิญรับชมได้เลยครับ ความเชื่อที่1นะครับได้ปลาตัวแรกให้เก็บเอาไว้ก่อน ไม่ว่าจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ห้ามปล่อยเด็ดขาดครับ อันนี้นะครับผมเห็นพี่ๆน้าๆนักตกปลาหลายท่านครับ รวมถึงตัวผมเองด้วย จะถือเคล็ดเอาไว้ว่าปลาที่ตกได้ในตัวแรกเนี่ยให้เอาเก็บไว้ก่อนครับ เดี๋ยวตัวที่2ที่3ก็จะตามมาเอง แต่ก็มีหลายครั้งนะครับที่ไปนั่งตกปลาทั้งวัน ตัวแรกก็ไม่มาเลยครับ แล้วก็มาถึงความเชื่อข้อที่2นะครับ ห้ามเดินข้ามคันเบ็ดตกปลาครับ อันนี้เป็นความเชื่อที่ผมคิดว่าน้าๆหลายท่านยึดถือปฏิบัติกันอยู่นะครับ เนื่องจากว่าคันเบ็ดตกปลานี่นะครับ ก็ถือเป็นเครื่องมือทำมาหากินอีกอย่างหนึ่งครับ การเดินข้ามคันเบ็ดเนี่ยก็เปรียบเสมือนการเดินข้ามเครื่องมือทำมาหากินนั่นเองครับ ถือว่าไม่เคารพเครื่องมือหากินของเรานั่นเองนะฮะ อะไรประมาณนี้แหละครับ ส่วนจะจริงเท็จยังไงนะครับ ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านครับ มาถึงความเชื่อข้อที่3นะครับ แมลงปอบินมาเกาะที่ปลายคันเบ็ด อันนี้น่าจะเป็นเรื่องขำๆกันมากกว่านะครับ เพราะหลายๆ ครั้งที่เราไปตกปลาเนี่ย เวลาวางคันเบ็ดไว้นานๆ ก็มักจะมีแมลงปอครับบินมาเกาะที่ปลายคันเบ็ดของเราครับ เมื่อมันมาเกาะแล้วเนี่ย เรามักจะถูกเพื่อนๆที่ไปตกปลาด้วยกันครับ เอามาล้อเลียนครับ สุดท้ายเราก็ไล่มันไป แล้วก็กอสายเข้ามาเปลี่ยนเหยื่อใหม่ เป็นอย่างนี้ประจำครับ ก็ไม่รู้ทำไมนะครับ มันถึงชอบมาเกาะที่ปลายเบ็ดของเราเหลือเกิน เชื่อข้อที่4นะครับ ห้ามสั่งปลาก่อนไปตกปลา เคยไหมครับนะก่อนที่เราจะไปตกปลานะครับ คนที่บ้านหรือว่าเพื่อนฝูงนะครับ มักจะบอกว่าวันนี้เอาปลาตัวนั้นมานะ วันนี้เอาปลาตัวนี้มานะ เช่นเอาปลาช่อนมาด้วยนะ เอาตัวใหญ่ๆหน่อยนะ อะไรประมาณนี้ครับ นักตกปลาหลายๆท่านนะครับ รวมทั้งตัวผมเองเนี่ย ก็ไม่อยากจะได้ยินการสั่งปลาแบบนี้นะครับ บางคนก็ถือครับ ห้ามสั่งปลาก่อนที่จะไปตกปลานะครับ เดี๋ยวจะได้แห้วมาแทนครับผม แล้วก็มาถึงความเชื่อข้อที่5ครับ ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายที่ผมนึกออกนะครับ ห้ามเอากระชังลงน้ำก่อนที่จะได้ปลาครับ สำหรับข้อนี้นะครับ ผมเจอประจำครับ นักตกปลารุ่นพี่หลายๆท่าน เวลาไปเข้าหมายตกปลาเนี่ย มักจะวางกระชังไว้เฉยๆครับ เขายังไม่เอาลงน้ำครับ เพราะเขามีความเชื่อที่ว่า ถ้าเราเอากระชังลงน้ำก่อนแล้วเนี่ย วันนั้นปลาจะไม่กินเบ็ดเลยครับ อันนี้จริงเท็จประการใดนะเคยลองบ้างหรือเปล่า เล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ แล้วทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็น 5 ความเชื่อที่สืบทอดกันมานานแล้วนะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครเป็นคนคิดค้นเรื่องความเชื่อเหล่านี้ขึ้นมานะครับ ของแบบนี้นะครับ เชื่อไว้ก็ไม่เสียหายครับ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่แล้วกันนะครับ และนานาท่านใดนะครับที่มีความเชื่อแตกต่างจากในคลิป รบกวนคอมเมนต์ใต้คลิปให้เราทราบด้วยนะครับ ทางช่องกากี่นั้งจะลงคลิปทุกวันศุกร์นะครับ ขอบคุณที่เสียเวลารับชมครับ ขอบพระคุณมากจริงๆ สวัสดีครับ